ของฟรี ตื่นมาก็อาบน้ำ ว้าย โอเค เก็บน้ำก่อน อาบน้ำ หลังจากอาบน้ำ จะหายใจไม่ออกตาย ฮะ ฮะ โอเค ดำของฉัน ไปก่อน ไปก่อน ไป ทำอะไรดีวะเนี่ย ทำอะไรดีอ่ะ เช้าของนูบ ต้องไปอันนี้ละ ไม่ใช่ ใช่อันนี้ โอเค แล้วก็เมล็ดข้าว แล้วก็กินของหน่อย กินอะไรสักหน่อย หน่อยแป๊บนึง อยู่นี่นะเจ้าเหมียว แป๊บนึง อิ่มละ โอ้ย สวัสดีเจ้าพวกไก่ คลอด ไหนดูซิไข่ที่เก็บได้ก็ประมาณนี้ โอ้โห นี่ไง โอ้โห เจริญเติบโต น่าต้องเอาไปทำขนมปังเยอะเลยแหละ หิวมาก ช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรกิน โอเค เมื่อกี้เข้าบ้านไปรอฝนหยุดตก กว่าจะหยุดตก ตกมา ได้ข้าวมาเยอะเลย เอาไปให้พวกไก่ดีกว่า กุ๊กกุ๊กกุ๊ก กินเสร็จแล้วใช่ไหม ไข่ ได้ผลผลิตมาเยอะเลย เฮ้ยเอาวันนี้ โอเคครับวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Poppy Playtime Chapter 2นะครับ ครับ ขอบคุณที่ดูกันมาตั้งแต่ EP 1 ยัน EP 4 นะครับ ครับบ๊ายบายครับ ครับจบ หลัง cast เกมเสร็จก็ต้องตัดต่อไหนดู หนังเลยสิ หลังจากดูหนังเสร็จ เงินนี่ ไหนไปดูปลาด้านล่างหน่อย ยังอยู่ปลอดภัยดี ข้าวล่ะ ข้าว โอ้ต้องทำเองอีกเหรอ ไม่สิ โอ้ โหไม่ได้เตรียมเขาเลย มัน ทำเองอยู่ก็ได้ ไม่ใช่ตรงนี้ ใช่กว่านี้แหละ อ่าฮะ โอ้เราหลบไป ที่ ยังทำอาหารก็ไม่เสร็จอีกเหรอ โอเค ฝนตกหนักผู้นั้นก็ได้มาถึง ฝนหยุดตก ตูตู ฮีโร่บายก็ได้มาถึงจุติที่โลกนี้ ฮีโร่บายก็ได้เดินมาที่บ้านของนูบ มาที่นี่เพื่ออะไร ข้าต้องการ ก่อนให้โลกนี้กลับสู่จุดเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่ง ทั้งสองก็ได้เข้าประชันดาบกัน ไอ้รู้ ตูมกลายเป็นหลุมขนาดใหญ่เหลือเศษซาก และ หนูก็ได้พ่ายแพ้ไป และหนูก็ได้พ่ายแพ้ไปอย่างอนาถ อาจจะมีคนถามว่าทำไมต้องเป็นกระโหลกสีดำ ถ้ามันโดนระเบิดมันจะกลายเป็นสีอะไร กระโหลก มันเหมือนกระโหลกที่ถูกเผาไหม้อะ แล้วระเบิดมันทำให้มีไฟได้ด้วย ฮีโร่บายก็ได้แยกร่างเป็นอีก เป็น ก็ได้เรียกลูกสมุนมา และตัดมาทางด้าน บ้านของโปร เฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไหนดูดิ ไปเอาของมาก่อนเฮ้ยพวกแกนะพวกแก เจอนี่หน่อย ดาบเพชร เพชรของตำนาน ก็มาดิครับก็มาดิครับ นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง เป็นไงเป็นไง ขอยักขอยัก ดาบเพชรนะเฮ้ยดาบเพชรนะ ลุยเดี่ยวเลยไหมล่ะ แน่โอ้โห มาเด้มาเด้มาเด้ ไม่จริงก็มาดิครับก็มาดิครับ โอ้ยแย่ละออกไปวะเนี่ย วิตาย วิตาย วิตายแล้ว มันตายอย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้เลย โอ้ย นี่ก็สู้ไม่ได้ต้องรีบให้ใครช่วยมัน คงมีประโยชน์ก็เพราะงานนี้เราละ และก่อนสองเอ็มพายลายลิทิศดาวเหนือ ออกไปจัดการเอ้ยเจ้าแมว มาได้ไงเนี่ย ออกไปจัดการได้ หนึ่งตัว ลุยเลยลุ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 ยเลยสิ ลุยสิ ฉันคงตอบไปวะ เอาทุกคนซาซาเกโย โอเค ตายแล้วหนึ่งตัว หัวแป๊บหนึ่ง วายไปใช่เงี้ยเอาไว้เอาไว้ โอเค ได้อยู่ โอ้ย ได้อยู่ละเฮ้ยพวกแกนะพวกแกหนีหัวซุกหัวซุนในสุดท้ายก็มีของที ก็มาดิครับ มา หน้าไหนก็เข้ามา แกงซ่าซ่าจากที่ไหนก็มาเด้ เก่งซ่าเก่งเก่งโดนระเบิดก็ตาย ทำไมมันได้ไม่ระเบิดนั่นแหละ ซอมบี้ ไม่ตายเหรอ ที่เจ้าโปรได้ต้องได้หนีไปแล้ว น่าจะไปแล้วล่ะ เจ้าโปร น่าจะ โปรน่าจะ ไม่รู้สิไปไหนแล้วอ่ะ แก จริงพวกแกก็มาดิ หนึ่ง สอง สามลุย ลุยสิ